ตีสี่พี่น้องที่อำเภอยางตลาดหนาว รักษาสุขภาพเด้อพี่น้องเด้อมันคือมั่วเหรอ เป็นจังได บรรยากาศตีสี่ที่แยกอำเภอยางตลาดคือเก่าพี่น้องหากินกาแฟ แต่ว่ามั่วๆเนาะ เซเว่น ที่เก่าเวลาเดิม ข้ามทางครับ โอ้ยอากาศเนี่ย